เจนก็มันมันสม
สวัสดีครับ ผมชื่อกันนะครับผมจะมา stream เกมครั้งแรก ใครเชิญมา สวัสดีไป สวัสดีไปมอน สวัสดีไปมอน
โอเค
ใบมอนสวัสดี
วันนี้มาแล้ว
ใบมอน
สวัสดี อะไร
เรากัน ใบมอนใบมอนรู้ไหมว่าตอนนี้เรากำลัง stream เกมอยู่
แล้วไง กด
หม่อมเด้ง
มือหนึ่งสอง สอง หนึ่งสองสอง ตรงที่ไหนก็ได้
ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่
คุณผมขอเล่นตานี้ตายเลยได้ไหมเพราะว่าแบตผมจะหมดแล้ว
ก็มาปุ๊บก็ตามเดียว โอ้โห
ก็ผมแบตจะหมดแล้วอะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
โอเคโอเค
ไปกำลังไป
ลงไหนดีอะ ตอนนี้เพื่อนผมนะครับชื่อว่าใบหม่อนนะครับ
เดี๋ยวฉันก็จะออกแล้วเพราะว่าฉันจะไปอาบน้ำ
อันนี้ชื่อเพื่อนอันนี้เพื่อนผมนะครับ ชื่อว่าใบหม่อนนะครับ ดูกันนะครับว่าผมจะเล่นเก่งหรือเล่นไม่เก่ง แต่รับรองว่าเล่นไม่เก่งแน่ๆมั้งนะ ก็ไม่รู้
ได้ปืน
คุณได้ปืน แล้ว
ได้ปืนแล้ว ทำไมมันกระตุกแปลกวะ
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ ของอยู่นี่
ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตายหรือ ไม่ตายนะ อืม
<laughs>
ของอยู่นี่
ลูกเลยเจ็บ
มันโดนยิงใช่ไหม
ไม่ใช่ กระโดดตบ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยปืนซองยาวคอย ซองยาวซองยาวเอ้ยซองยาวฉันต้องการซองยาวขอร้องขอซองยาวเถอะขอร้องขอร้องขอร้องพี่
เอาไหม เอาไปสิ เอาไปสิ
อ๋ออ๋อนี่
อย่า
ขอบคุณผมมี skin ใหม่อัตรายิงสองผมต้องการใช้อยู่
กัน
ฮะ
โอ้โอ้โอ้โน
อันนี้เพื่อนผมนะครับชื่อใบหม่อน
เอาปืน
เพื่อนผมก็จะเป็นคนที่ชอบตบตีผมที่โรงเรียน
โอ้
นะครับโอ้ตอนนี้เบอร์สี่ตายคนหนึ่ง
โอ้โอ้ มีคนตายแล้วหนึ่งคนอย่างนี้
เนี่ย
นี่
มันอยู่ไหนวะ
ช่วยด้วย
โอเค รู้แล้วเดี๋ยวไปชุบ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ตรงนู้นไง ไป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  เขากำลังเก็บของศพของเบอร์สี่เปล่า เราไปดูดีกว่า ดูคอนเสิร์ตคนจน
เอา sniper
คอนเสิร์ตคนจน แบมอนมาช่วยหน่อยแบมอนแบมอนมาช่วย
ตามมา
มีกันอยู่ไหนเนาะ
ที่โรงงาน
กำลังไป รีบเลยตอนนี้
โอ้โอ้ โอ้เขาผิด เขาผิดระบบ หืมตาย
ไหน กำลังไป เป็นเพื่อน ทุกคนกำลังไปด้วยกันวันหนึ่งก็กำลังตามมา
ช่วยด้วย
เจอคนเจอคน ดูกันนะว่าผมจะตายหรือไม่ตายนะครับ แต่ขอไม่ให้ไม่ตายเถอะขอร้อง เกมช่วย
เฮ้ยผมคนละ
ผมที่ สอนระวัง
โอเค ไป ไป
ไม่หมดผมออกกันนะแบตผมเหลือห้าเปอร์เซ็นต์แบตผมเหลือห้าเปอร์เซ็นต์
ไป จ้า โอ้โหออกเลยออกเลย
ตายจะตายก็ละตายละตายละ ออกละ
ออกก่อน อย่า
ออกแล้วเนี่ยเดี๋ยวออก บาย นี่นะผมก็ทำการไปเล่นกับเพื่อนมาแล้วนะครับ โอเค ผมก็จะ บ๊ายบายนะคะ